91ไม่มี19ไม่มี8558ไม่มี 8778ครับ0550ครับ8778ผม อัพแล้วเนาะโอเค0550ก็ยังขาดลอตเตอรี่อยู่นะครับก็ยังขาด69ที่เป็นหวยชุดนะ69ที่เป็นหวยชุดแล้วก็ ขาด 91ขาด8558ขาด80เดี๋ยวเรา ต้องมาดูตามแผงอื่นว่าจะมีไหมตามมาครับ69นะพี่นะได้แล้วครับ ได้69แล้วนี่ได้แล้ว69ต่อมา9119พี่ ครับมีไหม เดี๋ยวแบ่งให้ด้วยเดี๋ยวแบ่งให้ด้วย <laughs> แสดงว่าเป็นเลขขายดีใช่ไหมพี่ เอา9119อย่างละ2ชุดได้ไหม อ๋อ เขาให้เราเขาให้เรา9119 9119อย่างละ2ชุดนะครับ แล้ว อ๋อให้ผมเลือกเลยใช่ไหม 291 591 8558อันนี้85 85แล้วก็58โอเค ครับ ได้แล้ว85 58แล้วก็85เอาละครับก็เรียกได้ว่าซื้อลอตเตอรี่มาเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าผมซื้อลอตเตอรี่เลขอะไรบ้างตามไปที่เซลไลน์เลยครับผม เอาละ ก็เรียกได้ว่าจัดลอตเตอรี่มาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอที่จะแบ่งปันให้กับทุกคนนะครับ มาพร้อมหรือยังครับใครพร้อมแล้วขอหัวใจหน่อย <laughs> เอาละเลขแรกนะครับผมเลขนี้เลย
อันนี้เลขที่ฝัน
ใช่
ว่าหมุนปิงปองได้82
ใช่แล้ว
ก็เลยซื้อ8228เผื่อน้องอาจจะ อะไรนะให้ตรงๆไปเลยนะตามที่ฝันว่าหมุนปิงปองได้นะคะ
ให้ตรงๆเลยนะ ครับผม
ไปกลับกันเอาเองเนาะ
ครับผม
82แล้วก็ต้อง28ด้วย
ครับผมต่อมา
68
8
หาเลขต่อไปค่ะ
98 98
โอ้ยมันเพิ่งออกไปงวดที่แล้วนี่เองนะ
มันออกบนไงอันนี้2ตัวล่าง
อ๋ออาจจะเป็นลอตเตอรี่อาจจะเป็น 89 8998ก็ไปกลับกันดูเองเนาะ
ใช่ ใช่ถูกต้อง ใช่ครับผม
เออสวย
9
69ที่น้องบอกที่กอง ที่แผง
ที่แผงที่ไปซื้อลอตเตอรี่คราวที่แล้ว
งวดที่แล้วว่า696ถ้าใครได้ฟังคลิปเสียงน่ะบางทีอาจจะไม่ออกงวดที่แล้วแต่อาจจะออกงวดนี้ก็ได้นะ6996 นะคะ
ครับผมเอาละครับแล้วก็ นี่
685เลยเนาะ85
85เลข85นะครับ
ฝันว่าหมุนได้82 2อาจจะเป็น 5 ก็ได้
ครับแล้วก็ 2 กับ5 เลขคล้ายกันก็เลยเป็น85
8285ใช่2กับ5เลขคล้ายกันก็เลยเป็น82กับ85 นะ
ครับผม ครับผม ต่อมาครับ61
61
ครับ ต่อมา91
61ก็จะเป็น91นะ
ใช่แล้ว
ไปกลับกันเอาเองกระดกหัวกระดกหางกันเอาเองนะ
ครับผมต่อมา87
87อันนี้ทอฝันชอบค่ะ
ครับ ต่อมาเมื่อเป็น88ไอ้8เมื่อเป็น82ก็คงต้องเป็น
82ตัว288ไปเลย
88 ไหมนะครับก็เลยซื้อมา
เพราะว่าอะไรหมุนได้82ฝันว่าหมุนได้ 82อาจจะเป็น82ตัวก็ได้ก็เป็นเลขเบิ้ลไปเลย88นะคะ
ครับ ครับ ครับผม ต่อมา
67ออก97ไปแล้วงวดที่แล้วงวดนี้อาจจะมาเป็น 6776ก็ได้6776ก็ได้กลับกันตัวเองเนาะ
ครับ ครับผม
พี่เดย์ก็ซื้อตัวกลับด้วยแต่พี่เดย์ไม่ได้โชว์หมด
ใช่ครับเดี๋ยวมันจะเยอะครับผม
เดี๋ยวมันจะเยอะหลายตัวให้ไปกลับกันตัวเองนะคะ
ครับ ครับผมต่อมา
05
ครับผม
05นี่คุณนะ2105เนี่ยซื้อมาเนี่ย
ตอนป่วยไงครับตอนผมเข้าโรงพยาบาลนะครับก็นอนห้องพักที่1205ก็เลยซื้อ05มา
ใช่ ใช่ ใช่มันเป็น105พอดีเลยที่พี่เดย์
ใช่ใช่ครับผม
ใช่
แล้วเลขสุดท้ายครับ
08อ่ะ05 แล้วก็08
ใช่ 0880นั่นเองนะครับ
โอเคถ้าดูไม่ทันเดี๋ยวจะทำสรุปให้นะคะตามที่พี่เดย์ซื้อ
ครับ ครับ ก็ ฝากไว้นะครับก็พอกรุบกริบพอนะครับพอหอมปากหอมคอไม่ต้องแบบเล่นซื้อลอตเตอรี่แบบเอาเป็นเอาตายนะครับคืออย่างนี้ครับอยากให้เน้นทำมาหากินนะครับเน้นทำมาหากินนะครับเพราะว่าไม่มีใครรวยเพราะหวยได้นะครับเพราะฉะนั้นการรวยเพราะหวยเนี่ยมันน้อยมากเลยครับน้อยแบบน้อยมากๆเพราะฉะนั้นอย่างงมงายนะครับทำมาหากินเพราะเดี๋ยวเสร็จตอนนี้ผมก็ต้องไปแพ็คของแพ็ค